สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกแล้วค่ะ แล้ววันนี้ก็อยู่กับเก๋โตโต้ค่ะนะคะ วันนี้ค่ะเก๋จะพาทุกคนนะคะ มาชมกับรีวิวรถสวยๆจากทางศูนย์ยนต์มือ2โตออโต้คาร์ของเราค่ะ วันนี้นะคะ ใครที่บอกว่ากำลังรอกับรถกระบะรถใช้งานเอาไว้แบบประกอบอาชีพเดินทางไกล วันนี้เรามีกับรุ่นยอดนิยมกันเลยค่ะ นั่นก็คือ Toyota Hilux Revo เชื่อว่าไม่มีใครไม่รู้จักอย่างแน่นอนนะคะตัวนี้จะเป็นตัว 2.4e Smart Cab Prerunner รถปี 2017 ค่ะ ราคาป้ายแดง 799,000 บาทค่ะ มาพร้อมกับสีเทาคันนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูชมด้านหน้ากันเลยค่ะสำหรับชมด้านหน้านะคะ ตัวกระจังด้านหน้าจะเป็นตัวโครเมียมค่ะ มาพร้อมกับช่องลมด้านล่างสีดำตัวไฟหน้ายังคงเป็นรูปแบบฮาโลเจนนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับไฟตัดหมอกคู่หน้าแบบนี้เลยค่ะ ต้องบอกว่าแค่ชมด้านหน้ารถยังดูสวยขนาดนี้เชื่อว่าหลายๆ คนอยากเห็นด้านในและอยากชมรอบๆตัวรถกันแล้ว อย่ารอช้าค่ะทุกคนค่ะขยับมาด้านข้างกันเลยนะคะสำหรับตัวล้อ ตัวนี้ค่ะจะเป็นล้อแม็กนะคะจากทาง Toyota ขนาด 17 นิ้ว มาพร้อมกับยางปี 2020 นะคะคันนี้ได้ไปคุณยังไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายในเรื่องของการเปลี่ยนยาง หรือว่าเสียเวลาใดๆทั้งสิ้นยังสามารถขับได้แบบสบายๆเลยค่ะ ต่อกับกระจกมองข้างนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวโครเมียมค่ะ มาพร้อมกับไฟเลี้ยว ที่จับประตูนะคะ ก็เป็นตัวโครเมียมเช่นเดียวกัน และอย่างที่บอกตัวนี้จะเป็นตัว smart cab นะคะแต่ว่าเป็น cab ที่สามารถเปิดได้แบบนี้ค่ะทุกคนคะก็สะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนะคะ นอกจากนี้แล้วยังมาพร้อมกับบันไดด้านข้างสีดำค่ะ มาดูอีกหนึ่งจุดสำคัญนะคะสำหรับตัวรถกระบะหรือว่ารถใช้งาน นั่นก็คือส่วนท้ายนั่นเองนะที่คุณสามารถจะนำไปขนของประกอบอาชีพขนสัมภาระต่างๆค่ะ ดูกันก่อนสำหรับในส่วนของกระจกนะคะ ตัวนี้จะเป็นระบบไล่ฝ้าค่ะ และด้านหลังตรงนี้นะคะ ก็จะมีกับไฟเบรกดวงที่ 3 ที่จะเป็นตัวโครเมียม มาพร้อมกับกันชนหลังและเซ็นเซอร์หลัง 4 จุดด้วยกันค่ะ ดูหน้าแม็กไลเนอร์กันสักนิดหนึ่งนะคะทุกคนค่ะ นี่เลยต้องบอกว่าสภาพดีนะ พร้อมใช้งานค่ะ หน้าแม็กไลเนอร์ไม่ได้บอกว่าผ่านการใช้งานหนักขนของหนักจนรู้สึกว่าตัวหน้าแม็กไลเนอร์เสียหายหรือว่าเป็นรอยลึกไม่มีนะ ตัวนี้สภาพพร้อมใช้งานและสามารถใช้งานได้อีกนานเลยค่ะ และนี่ก็คือรอบๆตัวรถนะคะ กับเจ้า Hilux Revo 2.4 E Smart Cab รถปี 2017 คันนี้ค่ะ มาดูกับด้านในตัวรถกันค่ะ ด้านในจะเป็นโทนสีดำนะคะ สภาพคือดูใหม่และพร้อมใช้งานเลยค่ะทุกคนค่ะ แล้วก็มีการตกแต่งเป็นวัสดุสีเงินนะคะ ตรงคอนโซลด้านหน้าแล้วก็ประตูด้านข้างค่ะ เบาะที่ได้เนี่ยเป็นเบาะหนังนะตัวนี้นะคะ ได้เป็นเบาะหนังเลยค่ะ แล้วก็สภาพสมบูรณ์ไม่มีรอยแตกไม่มีรอยขาดค่ะ เป็นเบาะทรงใหญ่รองรับสรีระของคนนั่งได้แบบสบายๆเลยค่ะ มาดูกับเจ้าพวงมาลัยกันบ้างนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัว multifunction สามารถปรับ volume ปรับโหมดต่างๆ ได้เชื่อมต่อบลูทูธกับสมาร์ทโฟนได้ และด้านซ้ายมือค่ะ ก็จะเป็นเครื่องเล่น media นะคะ รองรับแผ่นดิส CD DVD ต่างๆนะคะ เล่น FM AM นะคะ ตั้งค่ารายการโปรดได้ แล้วก็เชื่อมต่อบลูทูธได้ นอกจากนี้นะคะยังสามารถเชื่อมต่อกับ AUX และ USB ได้ค่ะ ตัวแอร์ยังคงเป็นแบบ manual นะคะ ก็ปรับทิศทาง ปรับระดับความแรงของลมความเย็นได้ค่ะ แล้วก็ขยับลงมาด้านล่างก็จะมีช่องเสียบไฟ 12 โวลต์ 2 จุดซ้ายขวาแบบนี้เลยนะคะ มีเป็นที่วางของที่วางแก้ว 2 ตำแหน่งค่ะ เกียร์ออโต้ 6 สปีดนะคะ มาพร้อมกับ Eco Mode Power Mode นะคะ ก็ขับขี่สะดวกสบายมากยิ่งขึ้นค่ะ นอกจากนี้ตรงกลางก็จะเป็นช่องใส่ของอเนกประสงค์ทั่วไป ด้านซ้ายมือก็จะเป็นตัว cool box นะคะ มาพร้อมกับช่องใส่เอกสารค่ะ แล้วก็ดูกับในส่วนของด้านหลังสักนิดหนึ่งนะคะสำหรับตัวเบาะด้านหลังเนี่ยสภาพดีไม่แพ้ด้านหน้าเป็นเบาะทรงใหญ่ นั่งสบายอาจจะไม่ได้แบบ มีพื้นที่กว้างขวางเหมือนรูปแบบสี่ประตูแต่สามารถนั่งได้ไหมนั่งได้ค่ะทุกคนค่ะแล้วก็มาพร้อมกับตัวพิงหลังเป็นตัวหนังเช่นเดียวกันนะคะสภาพสมบูรณ์เช่นเดียวกันเลย ไม่มีรอยแตกไม่มีรอยขาดค่ะ และคันนี้นะคะก็ยังมาพร้อมกับแอร์แบ็ก3จุดด้วยกัน ก็จะเป็นแอร์แบ็กคู่หน้าแล้วก็ตรงเข่าคนขับอีก 1 จุดนะคะ แล้วก็ตัวลำโพงเนี่ย มีด้วยกันทั้งหมด 4 ตำแหน่งค่ะ และนี่ก็คือภายในตัวรถนะคะกับ Toyota Hilux Revo 2.4e เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปดูอีกหนึ่งหัวใจหลักสำคัญของตัวรถ เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าสภาพเป็นอย่างไร ไปดูกันเลยค่ะ และนี่คือหัวใจหลักนะคะของตัวรถเลยนี่ก็คือเครื่องยนต์และเกียร์นั่นเองนะคะ ตัวนี้เครื่องยนต์เดิมๆค่ะทุกคนค่ะสภาพดูใหม่นะ เครื่องแห้งๆแบบนี้เลยค่ะ เครื่องไม่เคยโดนถอดไม่เคยโดนเปลี่ยนนะ ตัวเกียร์เนี่ยก็ไม่เคยโดนผ่าด้วยค่ะ แล้วก็มาดูนะคะสังเกตจุด mark จากโรงงานแต่ละจุดยังคงอยู่สภาพเดิมๆนะคะ อันนี้ก็จะเป็นจุด mark ที่ผ่านการตรวจสอบ QC จากทางโรงงานนะคะ แล้วก็ตัว body นะคะคานด้านหน้า 3 ชิ้นส่วนยังคงสภาพเดิมๆ สังเกตจากตัวลูกศรแล้วก็ตัวสัญลักษณ์ตัวหนังสือต่างๆ ได้เลยค่ะ แผ่นเพจจากโรงงานค่ะ แล้วก็สติกเกอร์มอก.สำหรับตัวฝากระโปรงนะคะ ตัวนี้ก็เดิมๆเช่นเดียวกันนะคะ ตัวน็อตไม่เคลื่อนไม่ขยับนะคะ ฝาไม่เคยโดนถอดไม่เคยโดนเปลี่ยนนะคะ แผ่นซับความร้อนสติกเกอร์ข้อควรระวังต่างๆ ก็ยังคงอยู่ครบถ้วนแบบนี้ค่ะ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะคะ 2.4 หรือว่า 2,400 ซีซีค่ะ จะให้กำลังอยู่ที่ 150 แรงม้าและแรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 400 นิวตันเมตรด้วยกันค่ะ ใครที่กำลังเล็งๆเจ้าคันนี้อยู่นะคะ บอกเลยว่าเป็นรถ M2M ด้วยนะคะ ก็คือราคาพ่อค้าตัดพ่อค้าค่ะ เท่ากับว่าคุณจะได้รถสวยค่ะสภาพเกรด A ในราคาถูกค่ะ ซึ่งที่โตโต้คาร์ของเรานะคะ ขายอยู่ที่ 539,000 บาทค่ะ ราคาถูกขนาดนี้คุณยังสามารถจัดไฟแนนซ์ได้ และที่สำคัญเครดิตดี ฟรีดาวน์ดอกเบี้ยเริ่มต้น 0% นะคะ เลือกการผ่อนแบบสบายๆค่ะ ได้ยาวนานถึง 84 เดือน และยังมีกับการรับประกันเครื่องยนต์และเกียร์นานถึง 2 ปี ใครสนใจต้องรีบจับจองเป็นเจ้าของเลยค่ะ สามารถติดต่อมาได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook กับเพจศูนย์รถยนต์มือ 2 โตออโต้คาร์หรือว่าผ่านทางหมายเลขโทรศัพท์ก็กิ้งกังมาได้เลยค่ะกับ 083 777 7747 และ 083 777 7757 นอกจากนี้ยังมีช่องทางอื่นๆ อีกมากมายค่ะ หรือใครที่บอกว่าอยากดูเป็นรูปแบบอื่นบ้าง ดูเป็นรุ่นอื่นบ้าง ก็สามารถรับชมรีวิวค่ะ ผ่านทางช่อง YouTube ของเราได้กับโตออโต้คาร์ Channel เข้าไปแล้วนะคะ อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่ง และฝากกดไลค์กดแชร์ค่ะ แล้วบอกเลยว่าคันนี้นะคะไม่ควรพลาดค่ะ เป็นรถสวยคัดสภาพเกรด A ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำหรือว่าไฟไหม้ ถ้าตรวจเจอยินดีซื้อคืน 100% สภาพแบบพร้อมใช้งาน และที่สำคัญมาพร้อมกับราคาที่เรียกได้ว่าร้องว้าวอย่างแน่นอนค่ะ กับราคา 539,000 บาทค่ะ ใครสนใจต้องรีบมาซื้อต้องรีบจับจองกันเลยนะคะ กับ Toyota Hilux Revo 2.4 E Smart Cab นะคะ Prerunner รถปี 2017 ค่ะ คลิปนี้หมดหน้าที่ของเกแล้วค่ะเจอกันได้ใหม่คลิปหน้าขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ